ไหนพูดใหม่ดิ
ไหนพูดดังๆสิ ไม่ได้ยินเลย ไอ้ฟังไม่รู้เรื่องเลย
เอาไปที เอาไปทีดิ
รักหมาจังเลย
เออ
หมาม่าก็รักจูล่งจังเลย
พอดีมีน้องใช่ไหม
หมาม่าก็รักจูล่งจังเลย โอ้ แล้วรักใครอีกบ้าง
รักป๊าป๊าเปล่า รักป๊าป๊าเปล่าเฮ้ย
รักป๊าป๊าด้วยเปล่า
รักป๊าป๊าด้วยเปล่า ไม่มีแล้วไม่มีรักกับป๊าป๊าเลยเว้ย
แล้วรักคนอื่นด้วยดิจูล่งรักทุกคนเลยจูล่งบอกเดี๋ยวจูล่งรักทุกคนเลยแล้วอาม่าละอะไรแล้ว
ก็
รักตัวเกิลแล้วใครอีก
ก็กูดา
รักโกดาแล้วใครอีก อาม่า
อ่ะ
ก็
ป๊าป๊าไง
ไม่ ก็ป๊าป๊าไปแล้วไง
อ๋อรักป๊าป๊าไปแล้ว
อ๋อแล้วป๊าป๊าไปแล้วเมื่อไหร่วะ
ยังไม่ได้มีได้ยินเลยอ่ะ
เมื่อไหร่วะ รักป๊าป๊าเปล่า
แล้วใครอีกอากงอ่ะยังไม่ถึงอากง
มาจังเลย
อ่ะแล้วใครอีกเอาใหม่
เออ
รักหมาจังเลยนะ
โอ้โหไม่พูดคำเดียวเฮ้ยคาถาหรอก
แล้วมีหม่าม้ามีใครอีกมีป๊าป๊า
จู
เออแล้วยังไม่มีจูดี้เลยอ่ะ
อะไรนะ
ครับ
เฮ้ยแล้วเจกอ่ะไม่รักเจกเหรอ
เฮียเจกด้วยนะมีอีโบอีก้อยอีกนะ
เอ
อาม่ากรุงเทพด้วยนะ
อ
ตูเด็กอีกนะอากงนะ
เออเออ เออ
ป้าอีก
งงเลยนี่งงเลยเต็มไปหมดละ
โอ้มีเยอะ
เอาพอพอ
มีพี่วีป้าทิพย์
เดี๋ยวอัปโหลดลง YouTube ต่อ
ทำไมเยอะจัง
ก็เพราะว่าบ้านเรามีคนเยอะไง
เฮ้ยต้องรักทุกคนดิแหมเลือกรักเป็นบางคนได้ไงล่ะ
ใช่ป่ะ มีหลายคนก็ต้องรักหลายคนไง